ไม่ต้องเชื่อยะก็ได้นะ แต่อยากให้ลองกดไปอ่านรีวิวตรงนี้นะครับที่ตะกร้าที่ยะแปะให้ตรงเนี้ยไปอ่านรีวิวว่าคนที่เขาซื้อไปใช้จริงๆเนี่ยเขารู้สึกยังไง กับแผ่นพื้นรองเท้าเพื่อสุขภาพ Look and Lux คู่นี้นะครับนี่เขาทำมาหนานุ่มนะครับ2จุดเลยหลักๆ ที่เขาทำมาหนาๆเนี่ยคือบริเวณส้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะหนาเป็นพิเศษและบริเวณอุ้งเท้าตรงนี้นะครับ และเขาก็เจาะรูระบายอากาศแบบนี้นะครับ เพื่อลดกลิ่นอับชื้นภายในรองเท้า ซึ่งเป็นบ่อเกิดของกลิ่นเท้านั่นเองแผ่นพื้นเดิมที่ได้มากับรองเท้าคือแบบนี้นะครับ เห็นไหมค่อนข้างบางนะครับ ถ้าเกิดเทียบกับแผ่นพื้นรองเท้าเพื่อสุขภาพ Look and Lux ที่ทำออกมาเนี่ยจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยเนาะบางๆแบบนี้เนี่ยใส่ไปก็เสี่ยงที่จะเกิดอาการบาดเจ็บได้เนาะเพราะว่าไม่ได้รองรับแรงกระแทกอะไรเลยนะครับ เทียบไม่ได้เลยนะครับกับแผ่นพื้นรองเท้าเพื่อสุขภาพแบบนี้ที่ทำออกมารองรับแรงกระแทกนะครับรวมถึง support การลงน้ำหนัก การลงเท้า จากกิจกรรมที่ต้องยืนต้องเดินนานๆทั้งวันเนี่ยแผ่นพื้นตัวนี้ช่วยได้เลยครับ และตอนนี้ร้าน Look and Lux เขาก็จัดโปรโมชั่น flash sale อยู่นะครับยังไงลองกดไปดูที่ตะกร้าตรงนี้นะครับแล้วก็ลองไปอ่านรีวิวดูก่อนก็ได้นะครับอย่าเพิ่งเชื่อยะลองอ่านดูก่อนและตัดสินใจดูนะครับแต่แอบกระซิบนิดนึงนะครับว่าช่วง flash sale แบบเนี้ยมีไม่บ่อยนะยังไงรีบตัดสินใจรีบซื้อนะครับตรงนี้ตะกร้าเหลืองหน้าช่องตรงนี้ยะทิ้งพิกัดให้แล้วครับ